ฮัลโหลทุกคนมื้อนี้ก็ สิมา นึ่งขนมโบราณเนาะ กอยกอยไผแน่เคยกินกอย นี่ก็นึ่งใส่มะอึเนาะแต่ข้างในมันเป็นกอย เนี่ยกอยหน้าตาของกอย มันบอกกอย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  มันสิมานึ่งกอยแต่ว่าตอนนี้กำลัง ติด เตาอยู่เนาะ กำลังติดเตาอยู่จ้า กำลัง ติด เตาอยู่ ติดเตาหนึ่งกอยมันเป็นขนมโบราณเนาะ หากินยากมาก กว่าสิได้กินแต่คนเฮ็ดบ่เป็นก็มันสิเบื่อแหละ เราก็ทำการนึ่งเนาะบาดนี้เราก็มาเฮ็ด มะพร้าวคลุกมะพร้าวใส่น้ำตาล รอทานึ่งสุกแล้วเราก็มาผสมกันแล้วก็รอ กินได้เลยนั่นนะ นี่กินมาหลายดอก คิดอยาก ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วละ อืม มันกำลังจะสุกแล้ว เอามาสิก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 เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนมันอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาออกมา กินได้เลยแล้ว แน่หน้าตา แน่นเหาะเลย ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลเรียบร้อย ได้เวลาไปชิมกันแล้ว What the ฟักทอง ถึงเวลาชิม เบิ่งชิมมันกัน รสชาติจะเป็นยังไง ร้อนแล้ววะ ร้อนละอุเลยวะ อือหื
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ อร่อย
Yeah.